ตอนที่สามสิบห้า ตายให้หมดก็แล้วกัน เท่าแก่เนี้ยบิดเอวแฝงเสน่ห์พันหมื่น พ่นเปลือกเมล็ดแตงโมออกเอ่ยด้วยสีหน้าไม่สะทกสะท้าน สุยทรงเคยหากินในยุทธภพ ไปมาลำพังชื่อเสียงไม่เล็กจ้อย ต่อมาก่อเรื่องในกูไส้โจ ถูกคุณชายอย่างมู่หลงเจียงเสินไล่ล่าสังหารให้พอดีเถาเฉียนจื้อช่วยชีวิตไว้ หมาจรกลายเป็นหมาบ้าน ไม่ทราบว่าบัดนี้ฝีมือกัดคนด้อยกว่าตอนนั้นหรือไม่ เท่าแก่เนี้ยนางนี้เอ๋ยไม่หยุดปาก สองนิ้วคีบเมล็ดแตงคาไว้ที่ข้างริมฝีปากก้มมองสุยทรงนำผู้คุ้มกันกั้นขวางที่หน้าประตู นางชะงักไป เอ่ยเสียงอู้อี้ไม่ชัดเจน สมองของตาแก่นี่ถูกประตูหนีบหรือถูกลาเตะไปแล้ว พาคนออกไปรับซึ่งหน้าแบบนี้ ไม่รู้หรือว่า ในโรงเตี๊ยมยังมีมือกระบี่พื้นเพไม่กระจ่างอีกคน หากนอกในประสานมิใช่ถูกเล่นงานอำมหิตดอกหรือ สีเฟื่องเหนียนไม่ต่อคำ ปล่อยให้นางเอ่ยเองเออเอง เป่ยหมั่งมีแปดโจ สี่เขตสองนคร สีเฟื่องเหนียนคิดลัดเลาะรอบนอกแปดโจไปตามลำดับไม่เข้าเขตนครที่มีการป้องกันเข้มงวด คร่าวๆแล้ว เข้าทางหลงเยาโจ ออกทางกูไส้โจ ระหว่างทางบั่นคอติดมือได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แม่ทัพบูอย่างเถาเฉียนจื้อยังมีอีกห้าหกราย ตำแหน่งฐานะยังไม่โดดเด่นนักในตอนนี้ แต่จะกลายเป็นเสาหลักทางการทหารของเปยหมั่งในอีกยี่สิบปีข้างหน้า ลูกหลานเชื้อพระวงศ์อย่างมู่หลงจางไถหรือมู่หลงเจียงเสิน เดิมทีเขาไม่คิดใส่ใจแต่ในโรงเตี๊ยมเขียวหัวเป็ดเล็กๆแห่งนี้ ทำให้ประหลาดใจไม่น้อยอย่างแท้จริง เนื่องเพราะฮ่องเต้หญิงชิงบัลลังก์แซ่แผ่นดินจึงมีสองแซ่ แซ่เยียลี่และมู่หลง แซ่เยียลี่ไม่หลงเหลือความมีหน้ามีตาอาศัยใต้ชายคาผู้อื่นตัวสั่นงันงกใต้ชายกระโปรงของฮ่องเต้หญิง แต่มู่หลงรุ่งเรืองขึ้นฉับพลัน ส่วนมากหยิ่งผยองว่าอำนาจบาตรใหญ่ ชื่อเสียงย่ำแย่ แรกเริ่ม สีเฟิ่งเหนียนประเมินพวกเขาด้วยฐานะตระกูลขุนนางกงโหแห่งแผ่นดินหลีหยาง เด่นชัดว่าผิดมหันต์ มู่หลงเจียงเสินเพียงผู้เดียวก็มีพลังฝีมือและความองอาจชั้นนี้แล้ว เป่ยมังเห็นสำคัญทางการทหารชำนาญการศึกเข้ากระดูกดำอย่างแท้จริง บดบังความสำอางของพวกลูกหลานผู้ดีมีเงินใช้ชีวิตสุขสำราญได้หมดสิ้น สีเฟิ่งเหนียนขมวดคิ้วเล็กน้อย นิ่งงันไร้วาจา ประตูห้องถูกผลักเปิดแผ่วเบาชาวยุทธเปลอะโลหิตทั้งเนื้อทั้งตัวเข้ามา ถือขวานสำริดมาด้วย มือขวานเห็นเถ้าแก่เนี้ยเอวถังน้ำดังเห็นมารดาแท้ๆก็ไม่ปาน งับปิดประตูแล้วรีบปาดเช็ดคราบเลือดเต็มหน้า หลังนั่งลงแล้ว ก็ฉีกเนื้อแกะยัดเข้าปาก ในใจยังนึกหวาดกลัวกล่าวเสียงเบาว่า น้องฝาน ด้านนอกถูกหน้าขาวตระกูลมู่หลงปิดตายแล้ว มาในคอกถูกฆ่าทิ้งหมด ยามหน้าสิวหน้าขวานข้าขอหลบหน่อย ต่อไปไม่ติดหนี้แล้วก็ได้ หนุ่มประเสริฐนั่นกวัดแกว่งทวนโลหะหนักห้าสิบหกสิบจินเหมือนเข็มปักผ้า มากกำลังน่าสะพรึง หลี่เหลียงไร้คุณธรรมคลอดลูกออกมาได้ไร้รูก้น ยังหลอกข้าว่าคุณชายอย่างมู่หลงเจียงเสินกลุ่มนี้เป็นเศษสวะฆ่าไก่ยิ่งกลัวเห็นเลือด เฮ้อ ช่างเถอะ หลี่เหลียงก็ตายไปแล้ว ข้าไม่ด่ามันแล้ว เถ้าแก่เนี้ยมองค้อนมือขวานวงหนึ่ง ถามอย่างอารมณ์บูด บุรุษข้าเล่า เมาคาโต๊ะนั่นหรือ มือขวานเกาศีรษะแกลกๆหัวร่อแห่ๆกล่าวว่า มัวแต่วิ่งหนีไม่ได้สนใจพี่เสี้ย น้องฝานระวังพี่เสี้ยของเจ้าจะเกาะแกะกับแม่นางที่เจ้าอบรมมา ข้ารู้ว่าแม่นางน้อยพวกนั้นตามใจพี่เสี้ยทุกอย่าง ยกย่องเทิดทูนจะเป็นจะตาย สายตาที่มองพี่เสี้ยกับที่มองข้าเหมือนฟ้ากับเหว เถ้าแก่เนี้ยเท้าเอวตวาดอย่างโมโห ผีตายซากนั่น กระทั่งบุปผาในบ้านอย่างข้ายังเอาไม่อยู่ มีแรงไปทำนาที่อื่นเหรอ มือขวานไม่มีเหตุผลเป็นหมูตายไม่กลัวน้ำร้อน ได้ทีก็เอ่ยว่า พี่เสี้ยมักป่วยกระเสาะกระแสะ สูงแปดเชียแต่สู้ผอมดั่งวานอนหนักถึงร้อยชั่งหรือไม่ยังสงสัย น้องฝานสนใจรบร้อยหนกับข้าดูสักตั้งหรือไม่ เถ้าแก่เนี้ยเหลือบตามองเอ่ยดูแคลน บุรุษข้าไม่มีความคิดต่อสตรีหนักน้อยกว่าสองร้อยชั่ง ข้าไม่มีความคิดต่อบุรุษหนักเกินร้อยชั่งนี่เรียกว่าสวรรค์สรรสร้าง เจ้ารีบร้อนเข้ามายุ่งไปใหญ่ ท่าทางเสื่อมโทรมอย่างเจ้าไม่พอให้ข้าใช้การหรอก แม้เป็นบุรุษหน้าหนายังเพลี่ยงพล้ำทันทีได้แต่กัดถึงขาแกะย่างอย่างกลัดกุม เสี่ยวเอ้อผิวดำคล้ำวิ่งมาถึงหน้าประตูพอดีกว่าจะหาเจ้านายพบก็ไม่ง่ายเอ่ยเสียงฮึดฮัดคับแค้น เถ้าแก่เนี้ย ข้าซักเสื้อทำอาหารเลี้ยงม้า ทำงานครัวจิปาถะให้ลูกค้าบนล่างในโรงเตี๊ยม ทั้งยังเป็นท่าเต่าหน้าขายหน้าเหนื่อยแทบเป็นแทบตาย เดือนหนึ่งให้ค่าแค่หนึ่งกว้าน เถ้าแก่ว่าวันนี้จะขึ้นค่าแรงให้ แต่จนถึงตอนนี้ พวกท่านยังใจดำขี้เหนียว วันใดเดือนใดข้าจะได้ไถ่ตัวอิงเถากลับไปเป็นภรรยาได้เล่า ระวังข้าไม่ทำแล้วไม่มีค่าโรงเตี๊ยมมีหวังได้ปิดกิจการ อีกอย่างเจ้ายาจกพกดาบเพื่อม้าเลวของเจ้าข้าเกือบเอาชีวิตไปทิ้งแล้ว ประเดี๋ยวต้องหักจากเงินมัดจำเจ้าให้ข้าสิบตำลึงเถ้าแก่เนี้ยหากท่านห้ามข้าจะโมโหท่านจริงๆเถ้าแก่เนี้ยเขวี้ยงเมล็ดแตงใส่กำมือ ยิ้มด่าว่า เก่งนี่ สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า ไม่มีปัญหาสิบตำลึงก็สิบตำลึง เสี่ยวเอ้อตอบด้วยใบหน้าขมขื่น เถ้าแก่เนี้ยด้านล่างเข็นฆ่ากันจนฟ้ามัวแผ่นดินมืด ท่านไม่ให้เถ้าแก่จัดการหน่อยหรือ หรือโรงเตี๊ยม ยังไม่ใช่ข้าต้องทำงานหนักหรือ จริงสิ จอมยุทธชุดขาวที่ดูคล้ายยอดฝีมือก็ขึ้นชั้นบนมาแล้ว เกินครึ่งมุ่งไปทางสองแม่ลูกนั่น ข้ารู้สึกว่าพวกนางน่าสงสารยิ่ง เถ้าแก่เนี้ยอุทานด้วยอารมณ์แปลกประหลาดเสียงหนึ่ง หรี่ตายิ้มกล่าวว่า ชินอูจูเจ้าใช้ได้นี่ เด็กหนุ่มที่ลอบเก็บชั้นในสตรีแอบเจาะกระดาษหน้าต่างดูสาวๆอาบน้ำในตอนนั้น เกิดมีใจทำรงคุณธรรมขึ้นมาแล้ว เก่งกาจยิ่ง เจ้ารู้สึกว่าน่าสงสารก็ประเคนม้านั่งใส่มือกระบี่นั่นสักป้าบ หากข้าห้ามปรามเจ้าข้าก็เป็นแม่ตัวจริงของเจ้า เสี่ยวเอ้อถูกเปิดโปงนิสัยเดิม ใบหน้าดำคล้ำก็แดงม่วง คว้าม้านั่งตัวหนึ่งในห้องถลันออกไป ไม่นานนักเสียงผลักดังแว่วมา มือขวานที่จัดการขาแกะย่างรีบวิ่งออกไป ก่อนเดินกลับเข้ามาด้วยสีหน้าคาดไม่ถึง มุมปากกระตุกริกๆมารดามันเถอะเจ้าหมอนี่ฟาดม้านั่งใส่มือกระบี่เข้าจริงๆนอนชักกระตุกน้ำลายฟูมปากอยู่ตรงระเบียงนั่น เจ้าหมอนั่นเก็บกระบี่ได้ก็วิ่งหนีไปแล้ว เถ้าแก่เนี้ยก็ไม่แปลกใจเบะปากเอ่ยว่า เจ้าเด็กเวรนั่นเป็นหนึ่งกระบวนท่าไม้ ตอนนั้นบุรุษข้าถูกกวนใจจนรำคาญแทบตาย จึงสอนไปอย่างหนึ่งต่อกรกับพวกขี้ขลาดดีแต่รูปอย่างพวกเจ้ามิใช่เปลืองแรงหรอกหรือ มือขวานชูนิ้วหัวแม่มือเอ่ยประจบว่า โรงเตี้ยมเขียวหัวเป็ดพยักหมอบมังกรซ่อนโดยแท้ ระหว่างสนทนา ฉินอูจูเสี่ยวเอ้อก็ถูกบุรุษท่าทางอุ้มโรคดึงหูเข้ามาในห้อง เด็กหนุ่มผิวดำคล้ำ กอดกระบี่ล้ำค่ามีชื่อฝักขาวราวหิมะเดินเส้นเงินไว้แน่น เอออย่างดื้อดึง ไม่คืนตีตายข้าก็ไม่คืน มือกระบี่นั่นฝีมือไม่ได้ความ ท่องอันใดยุทธภพเล่า โดนไม้เด็ดข้าเข้าไปป้าบเดียวก็ร่วงผอยแล้วเสียอาวุธไปก็สมน้ำหน้า บุรุษวัยกลางคนตัวสูงยิ่งกลับหนักไม่เกินร้อยชั่งเด่นชัดว่าแบบบางไม่ต้านลมเสียยิ่งกว่าสาวสวยนิ่มนวล สีหน้าเรียบเฉย แววตาขุ่นมัวเหมือนยังไม่ส่างเมา เอาแต่มองไปทางภรรยา ฝ่ายหลังถลึงตาใส่ชินอูจู เอ่ยเสียงดุดัน ใครขอป้อนชิงของในถิ่นตนเองแบบเจ้าบ้าง หากหมายตาอยากได้เข้าจริง เจ้าไม่รู้จักไปลงมือให้ไกลจากโรงเตี๊ยมไปหน่อยหรือ ต่อไปหน้าไหนยังกล้ามาพักที่นี่ หากเจ้าไม่คืนกระบี่ไป ข้าจะให้อิงเถาไม่พูดกับเจ้าสักคำครึ่งปีดูทีจิ้งจอกตาขาวไม่รู้จักคนคนอย่างเจ้าจะอกแตกตายหรือไม่ ข้านับสาม หากไม่หายไปจากสายตาข้าอีก ผลลัพธ์รับผิดชอบเอง เสี่ยวเอ้อผิวดำดังถ่านไม้วิ่งพรวดออกไปโดยไม่ลังเล โยนกระบี่ออกไป ถูกหน้าผากคุณชายชุดขาวที่เพิ่งสลึมสลือฟื้นขึ้นอย่างจัง คุณชายผู้น่าสงสาร ถูกกระบี่กระแทกใส่หัวจนสลบไปอีกครั้ง เถ้าแก่เนี้ยกุมท้องหัวลอลั่น ชี้เสี่ยวเอ้อที่ทำตาขวางงอนตุ๊ปัดตุ๊ป่องตรงหน้าประตูด่าทอว่า เป็นพวกเห็นแก่ความรักจริงๆบุรุษวัยกลางคนที่เพิ่งมองก็รู้ว่าเป็นประเภทโบยพลองยังไม่ผายลม มองด้วยสายตาอ่อนโยน ยิ้มอย่างนึกขันก่อนหันไปพยักหน้าเล็กน้อยกับสีเฟื่องเหนียน นับว่าทักทายแล้ว เถ้าแก่เนี้ยเห็นชั้นล่างเหตุการณ์ยุติแล้ว ที่สมควรตายก็ตายแล้ว สุยซงไม่เป็นรองมู่หลงเจียงเสินแต่ในสิบทหารม้ากับซุกซ่อนยอดฝีมือหนึ่งคน สังหารคนดังเด็ดหญ้าแพรก บุกสังหารประชิดตัวหลายครั้งก็ปิดชีพสมุนเก่าของเถาเฉียนจื้อได้สิ้น นอกจากสุยซงแล้ว นอกนั้นล้วนกลายเป็นซากศพ ส่วนมากถูกฉีกกระชากแขนขา สุยซงถูกมู่หลงเจียงเสินบนหลังม้าตึงไว้ ไม่อาจเข้าช่วย สองตาชายชราแดงก่ำ ถูกเหล่าทหารม้าที่ทิ้งระยะห่างกันไม่กี่จังล้อมไว้ ง้างเกาทันกลับไม่ยิงออก ให้ชายชราเหมือนสัตว์ถูกล่ามดิ้นรนเอาชีวิตรอด ขณะมู่หลงเจียงเสินเก็บทวนโลหะ ช่องโหว่เกิดขึ้น สุยซงคิดฉวยโอกาสลงมือ แต่ถูกยอดฝีมือในขบวนผู้นั้นกอดรัดจากด้านหลังเกาะเกี่ยวรัดพันด้วยท่วงท่าประหลาด สุยซงโลหิตผุดซึมออกจากเจ็ดทวารบนใบหน้าเสียงกระดูกหักดังกรอบแว่วขึ้นระยะหนึ่ง ผู้คนขนลุกชูชัน สุยซงซึ่งกำลังภายในไม่สามัญทั้งแผงอกถูกรัดปีแตกแหลกเละ ก่อนตายยังถูกยอดฝีมือในทัพใช้หัวกระแทกอัดใส่ท้ายทอย ลูกตาของสุยซงที่หายใจรวยรินหลุดกระเด็นออกจากเบ้า สภาพสยดสยอง ยอดฝีมือในกองทัพเปยมัง หันไปทางหน้าต่างที่เถ้าแก่เนี้ยยืนอยู่คิดกระโดดปราดขึ้นไปเข็นฆ่าสังหารครั้งใหญ่สักหน มู่หลงเจียงเสินถือทวนโลหะบนหลังม้า ส่งสัญญาณทางสายตาให้พลวานอนที่มาจากหน่วยองครักษ์กระโจมหลวงอย่ากระทำวู่วาม ราชสำนัก วังหลวงและกระโจมหลวงต่างมีกลุ่มองครักษ์มือดี ผ่านการคัดสรรจากคนในกองทัพเปยหมั่งนับหมื่น อย่างเช่นหน่วยที่อิน ข้าบริพารเชิญกระพวน และพลวานอน สามกลุ่มนี้รวมกันมีไม่ถึงสี่ร้อยคน มู่หลงเจียงเสินเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นนอกที่สุด ไม่มีคุณสมบัติครอบครององครักษ์ไม่ว่าประเภทใด พลวานอนชั้นหนึ่งผู้นี้ ขอยืมตัวมาจากมู่หลงจางไถลูกผู้พี่ พลวานอนมากคุณูปการทางการรบมา ยี่สิบ ปี ทั่วป่าผูซ่าเทพสัพยุทธแห่งเปยมังก็ถือกำเนิดจากพลวานอน มู่หลงเจียงเสินไม่ถือสากลุ่มคนที่มองจากชั้นสองลงมา เงยหน้ายิ้มตาหยีเอ่ยว่า วันนี้รบกวนโรงเตี๊ยมเขียวหัวเป็ดแล้ว มู่หลงเจียงเสินไม่สบายใจ โรงเตี๊ยมเสียหายข้าชดใช้ให้สิบเท่า ขอถามเถ้าแก่เซี่ยอยู่ที่ใด ข้าและมู่หลงจางไถลูกผู้พี่เลื่อมใสในชื่อเสียงมานานแล้ว เถ้าแก่เนี้ยหันไปมองบุรุษของตน ถามว่า ผีเฒ่า เจ้าแค่ต่อสู้ครั้งเดียวกับจอมมารลั่วหยาง ทั้งยังแพ้อย่างอนาถ ฉะไหนถึงมีชื่อเสียงใหญ่โตขนาดนี้ กระทั่งสองพี่น้องมู่หลงยังตามหาเจ้า ที่แท้พวกสวยทรงตายอย่างไม่เป็นธรรมเพราะเจ้า มือขวานที่เพิ่งหยอกล้อกับเถ้าแก่เนี้ยไปไม่นานถึงกับตกตะลึงพึงเพลิด เศษเนื้อแกะคาอยู่ที่มุมปาก มองไปทางบุรุษท่าทางอมโรคอย่างงุนงง ลั่วหยางอันดับหนึ่งแห่งมัคคามารไปที่ใดวินาศสันตโรที่นั่น ในบรรดายอดฝีมือ มีเพียงทั่วป่าผูซ่าเท่านั้นที่ขวางลั่วหยางไว้นอกประตูวังได้ นอกนั้นอีกนับไม่ถ้วนที่เคยปะมือกับลั่วหยาง เหลือรอดชีวิตมามีจำนวนงอนิ้วนับได้ ฟังว่าในบรรดานั้นมีคนแซ่เซี่ย พรวดเดียวกลายเป็นจอมมารอันดับสิบ ตามก้นเหล่าหลงหวังเท่านั้น เถ้าแก่เนี้ยเถ้าแก่เซี่ย พวกท่านสองสามีภรรยาอย่าหลอกให้ข้าตกใจ ข้าเหล่าฟางต่อให้ความกล้ามีมากอย่างไร ก็ทนการล้อเล่นอย่างนี้ไม่ไหว เถ้าแก่เนี้ยไม่แยแสสนใจมือขวานหยาบกระด้าง หันไปมองบุรุษของตน ทำหน้าลำบากใจถามว่า นี่ผีเฒ่า พวกเราถูกมู่หลงเจียงเสินจับย่างเหนือกองเพลิงแล้วเจ้าว่าทำอย่างไรดี บุรุษที่ไม่ถนัดการพูดจาเอ่ยเสียงราบเรียบ เจ้าว่าข้าทำ เถ้าแก่เนี้ยทอดถอนใจ หันไปมองสีเฟื่องเหนียนที่เอาแต่มองดูดายตั้งแต่ต้นจนตอนนี้ สีเฟื่องเหนียนรู้ว่าไม่ได้การ ยิ้มขมขื่นเอ่ยว่า เถ้าแก่เนี้ย ท่านดูสิว่าข้าทำอันใดได้ ให้ออกไปงัดข้อกับมู่หลงเจียงเสินหรือ ต่อให้มีใจแต่ไร้กำลัง ข้ามาเพื่อพักแรม จ่ายเงินไม่ขาดสักแดง คงไม่อาจบีบให้ข้าไปเป็นคนดีผดุงคุณธรรมแห่งจอมยุทธกะมัง เถ้าแก่เนี้ยพยักหน้า นั่นก็ใช่ ลูกค้าไปมาในโรงเตี๊ยมเขียวหัวเป็ด รู้เพียงว่า เถ้าแก่เซี่ยคือเซี่ยหลิงขี้เมา เป็นคนขี้โรคมีแม่เสืออยู่ในบ้าน กลับไม่ทราบว่าเป็นเซี่ยหลิงที่ต่อสู้กับจอมมารลั่วหยางจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ไม่ตายผู้นั้น เซี่ยหลิงจ้องสีเฟื่องเหนียนเขม็ง น้ำเสียงราบเรียบเป็นน้ำบ่อเก่าแก่ไร้คลื่นเอ่ยเนิบช้าว่า นิ่งดั่งซากศพ เคลื่อนราวมังกร ลุ่มลึกราวฟ้าคำรน ตบะของคุณชายน่าตื่นตะลึง ยามอ่อนแอเสื่อมทรุดทำรงในด่านหยกเด่นชัด ว่าเป็นต้านชราหวนดารุณของสำนักเต่า หากไม่ใช่ศิษย์สูงส่งของราชครูฉีหลินเจินเหริน ข้าคิดไม่ออกโดยแท้ว่า ยังมีผู้ใดอายุยังน้อยก็ปลูกโปร่งอัศจรรย์เช่นนี้ แต่โรงเตี๊ยมเขียวหัวเป็ดไม่เคยทำลายกฎเกณฑ์ หากคุณชายไม่ยินดีลงมือ เซี่ยหลิงคงได้แต่บีบให้คุณชายลงมือตามกฎเกณฑ์ที่ภรรยากำหนด คุณชายไม่ต้องลำบากใจเกินไป ขอเพียงรับประกันว่าแม่ลูกคู่นั้นตายนอกโรงเตี๊ยมก็พอ ถึงตอนนั้น พวกทหารกล้ามาโวยวายในโรงเตี๊ยม ค่อยให้ข้าลงมือสังหารให้เกลี้ยง เท่าแก่เนี้ยทำหน้าละอายแก่ใจ ซึ่งดูแล้วไม่จริงใจแม้แต่น้อย ยิ้มเอ่ยว่า คุณชายอย่าถือโทษ บุรุษข้าไม่ใคร่เอ่ยเหตุผล ตอนนั้นถ้าไม่ถูกเขาขืนใจ ข้าไม่มีทางร่วมชีวิตยากจนลำบากกับเขาหรอก มือกระบี่ชุดขาวที่นอนอยู่ตรงระเบียง เกินครึ่งก็คือมู่หลงจางไถ คุณชายแบกออกไปเป็นตัวประกัน ก็ถ่วงเวลาออกไปได้สักระยะหนึ่งแล้ว สีเฟิ่งเหนียน เห็นเสี่ยวเอ้อผิวดำคล้ำทำท่าลับล่อ หนึ่งฝ่ามือตบกระแทกหัวสมองมือขวานที่กำลังออกสั่นขวัญแขวน สังหารมันทันทีก่อนด่าว่า เห็นคนแซ่ฟางนี่ขัดหูขัดตามานานแล้ว กินสิ่งใดไม่เคยจ่ายเงิน เอาแต่ติดหนี้ ไปติดหนี้กับยมพบาลไป เท่าแก่เนี้ยยิ้มเอ่ยว่า อย่ามาเอ่ยเลวไหล ยังไม่ใช่เพราะคิดแค้นที่มันเคยขึ้นเตียงกับอิงเถาหรอกเหรอ สีเฟิ่งเหนียนที่เข้าสู่รังโจรยิ้มฝาดเฟื่อน เท่าแก่เนี้ย เท่าแก่ พวกเจ้าเล่นตัวดีตัวร้ายประสานเสียง ยังจะให้เสี่ยวเอ้อเล่นบทบ้าระห่ำมาข่มขวัญข้าหรือ เปิดโรงเตี๊ยมทำการค้าเช่นนี้ ช่างพิถีพิถันตามกฎจริงๆ เท่าแก่เนี้ยหัวร่อตัวโยน หากข้าสาวกว่านี้สักยี่สิบปี ต้องไล่เกี้ยวคุณชายแน่ เสี่ยวเอ้อถลึงตาใส่ เจ้าอย่าจกพกดาบ ไม่ต้องพูดพร่ำ ไม่อย่างนั้นจะฟาดด้วยม้านั่งให้ตาย ถึงตอนนั้นกระทั่งชีวิตจะพกดาบก็ไม่มีแล้ว สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยขึ้น ให้ข้าประเมินผลดีผลเสียก่อน คนชายฝีมือสูงส่ง แต่กระทำสิ่งใดกับไม่เด็ดขาด เท่าแก่เนี้ยหัวร่อเอ่ยว่า เอาเถอะเอาเถอะ อย่างไรโรงเตี๊ยมเราก็ไร้เหตุผลก่อน ผีเฒ่าเจ้าออกไปช่วยคุณชายท่านนี้กันไว้ก่อน ฉินอูจู อย่ามาทำจิ้งจอกยืมบารมีพยัคฆ์ตรงนี้ เจ้ามันเนื้อสุนัขขึ้นโต๊ะจัดเลี้ยงไม่ได้ ส่วนข้าไปห้องข้างๆ กระซิบกระซาบตามภาษาสาวงามเปล่งปลั่งกับแม่นางผู้นั้น คุณชาย ไปกับข้าเถอะ สีเฟิ่งเหนียนมาถึงห้องติดกัน สองแม่ลูกกอดกันตัวกลมนั่งยองอยู่มุมห้อง ภรรยาเถาเฉียนจื้อราวดอกสาลี่ต้องฝน จิตใจดังขี้เถ้ามอดดับ เด็กหญิงไม่ประสาเรื่องราว เอาแต่ร้องสะอึกสะอื้นตามมารดา เท่าแก่เนี้ยจู้ปากเอ่ยว่า เป็นหญิงม่ายที่ยังคงความงามโดยแท้ คุณชายมิใช่ที่บุรุษอย่างพวกท่านเรียกว่าข้าเห็นแล้วให้เวทนาหรอกหรือ ต่อสู้กับมู่หลงเจียงเสินเพื่อหญิงม่ายงดงามถึงเพียงนี้ คุ้มค่าแล้ว คลองสาวงามไม่คลองแผ่นดิน ถึงเป็นชายชาติอาชาใน สนใจไปใยว่าสาวงามเป็นภรรยาผู้ใด ใช่เหตุผลนี้หรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนนิ่งเงียบไม่เอ่ยคำ เท่าแก่เนี้ยมองสตรีที่ตกใจจนน่าสังเวช ชี้นิ้วไปที่สีเฟิ่งเหนียนที่อยู่ด้านข้าง ยิ้มเอ่ยว่า อย่ากลัว คุณชายท่านนี้มาเพื่อช่วยพวกเจ้าแต่ข้าตอบแทนคือเจ้าต้องมอบกาย ไม่ให้ก็ได้ ถึงอย่างไร บุตรชายสุดที่รักของแม่ทัพประจันบานเถาเฉียนจื้อ คราวนี้ไม่ได้มา ให้ข้าสังหารบุตรสาวที่เป็นตัวเกะกะเจ้าก็ทำรงความบริสุทธิ์ไร้ราคีไว้ได้แล้ว เจ้าคงไม่หวังให้ผู้สืบทอดคนสุดท้ายของสกุลเถาต้องเสียทั้งบิดาทั้งมารดากระมัง เช่นนั้นน่าเศร้าสลดถึงเพียงใด หญิงม่ายตะลึงพึงเพลิด เด็กหญิงต่อให้ไม่ประสีประสาแต่ก็รู้ว่าสถานการณ์คับขันอันตราย เอาแต่แหกปากร้องราวหัวใจฉีกปอดขาดพร่ำเรียกท่านแม่โศกาอาดูรเป็นพิเศษ เท่าแก่เนี้ยมากประสบการณ์ถึงขั้นใด เห็นความลังเลวาบขึ้นในดวงตาหญิงม่าย จึงเท้าเอวหัวล่อลั่น หลังหัวล่อแล้วก็เอ่ยเสียงอึมครึม แม่เสือไม่กินลูกเสือ บุตรสาวเป็นก้อนเนื้อจากตัวเจ้าเจ้ายังกล้าลงมือ ข้าทั้งชีวิตนี้ไม่อาจตั้งครรภ์ ข้าอิจฉาสตรีอย่างพวกเจ้าที่อยู่ในวาสนากลับไม่รู้ว่าเป็นวาสนาแทบคลั่ง ทุกครั้งที่เห็นพวกแม่แม่จูงลูกจูงหลานมาล้วนอยากสับให้แหลกไปเลี้ยงสุนัข หญิงม่ายที่ถูกเปิดโปงความสกปรกอัปลักษณ์ในใจพันแววตาเด็ดเดี่ยวในพริบตา ไม่มีท่าทีอ่อนแออีกต่อไป สตรีเป็นนักแสดงโดยธรรมชาติ นางยืนขึ้น ผลักบุตรสาวออก กล่าวกับสีเฟิ่งเหนียนว่า ขอคุณชายช่วยข้าข้ายินดีมอบกายตอบแทน ช่างเป็นเปยมัง ที่แต่ไรมามารดาได้ดีเพราะบุตรชายที่ประเสริฐนัก ให้กำเนิดบุตรสาวกลับต่ำต้อยราวสุนัข สีเฟิ่งเหนียนไปประคองเด็กหญิงขึ้น ไม่มองสตรีที่ไม่เสียแรงเป็นภรรยาม่ายของแม่ทัพ เพียงมองเท่าแก่เนี้ยถามเสียงเรียบ บุรุษบ้านเจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัส ต่อให้เคยถึงเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ แต่บัดนี้ไร้ร่างวัชระคอยหนุนก็เป็นแค่ชั้นวางบุปผาว่าอย่างไร คิดว่าตนเองไร้เทียมทานแล้วหรือ เท่าแก่เนี้ยอึ้งงันคล้ายได้ยินเรื่องหน้าขันใหญ่เทียมฟ้า คุณชายหนอคุณชาย ต่อให้เป็นอย่างที่เจ้าพูด บุรุษข้าตกมาหนึ่งขั้นแต่อูฐผอมตายยังใหญ่กว่าม้าไม่ได้เทียมทานแน่นอนว่าเป็นความจริง แต่คุณชายคิดจริงๆหรือว่าตนเองเป็นมังกรข้ามแม่น้ำ ข้าหวังดีมอบสตรีอุ่นผ้าห่มให้ อย่าเห็นเจตนาดีเป็นเจตนาร้าย พอนม หากเจ้าเขตขั้นวัชระ ต่อไปข้าชำระล้างให้สะอาดช่วยอุ่นผ้าห่มให้เจ้าดีหรือไม่ แต่เจ้าเขตขั้นนั่นหรือ ไม่ถึงเขตขั้นวัชระ ในสายตาของบุรุษข้าก็เป็นแค่พวกมดปลวก แค่ชมเจ้าไม่กี่คำเจ้าก็ลอยล่องหลงทิศแล้วหรือ ให้โอกาสเจ้าครั้งสุดท้าย ขืนยังกล้าตบหน้าบวมเป็นคนอ้วนกับข้า ไว้หน้าแล้วไม่รับ ข้าจะถลกหนังเจ้า สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้ม นอกจากเด็กคนนี้ พวกเจ้าตายให้หมดก็แล้วกัน
岁月随人老。